Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซีรีส์ Advent การเดินทางสู่คริสต์มาส วันที่หนึ่ง พระสัญญาแรกของพระเจ้า รู้หรือไม่ว่า พระสัญญาแรกที่พระเจ้าทรงประทาน คือพระสัญญาเกี่ยวกับวันคริสต์มาส ในปฐมกาล เราเห็นเรื่องราวของอดัมและเอวาที่ล้มลงในบาปเป็นครั้งแรกในสวนเอเดน นับตั้งแต่นั้น มนุษยชาติจึงถูกตัดขาดจากการทรงสถิตของพระเจ้า ความบาปได้แย่งชิงความบริสุทธิ์ไปจากเรา และทำให้เราเป็นมลทิน แต่เพราะพระเจ้าทรงบริสุทธิ์และทรงสมบูรณ์พร้อม พระองค์จึงไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์ใดๆกับสิ่งที่เป็นมลทินอย่างมนุษย์เราได้ การแยกจากกันครั้งนี้ทำให้หัวใจของพระเจ้าต้องสลาย เพราะพระองค์ทรงรักเรามากมาย เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ แต่พระเจ้าทรงวางแผนการอันอัศจรรย์ เพื่อเราจะได้กลับมาคืนดีกับพระองค์อีกครั้ง นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการดำรงอยู่ของมนุษยชาติ พระเยซูก็ทรงเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้เรียบร้อยแล้ว ในวันนั้นเอง พระเจ้าทรงอนุญาตให้ซาตานได้รู้ว่า มันจะต้องพบเจอกับสิ่งใด ในปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบห้า พระองค์ตรัสว่า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้า และพงศ์พันธุ์ของนางด้วย เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ พระเจ้าทรงบอกว่าจะมีใครบางคนในเชื้อสายของเอวา ในบรรดาลูกหลานของเอวานั้น จะมีพระผู้ช่วยให้รอดมาบังเกิด เป็นผู้ที่สามารถกำจัดซาตาน และฤทธิ์อำนาจของมันที่แยกมนุษย์ออกจากพระเจ้าไปได้ ซาตานอาจพยายามจะหยุดพระองค์ แต่พระผู้ช่วยให้รอดองค์นี้ จะทำลายศีรษะของมันให้แหลก และจะไม่มีชัยชนะใดสำหรับมันอีก คริสต์มาสจึงเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการซึ่งพระเจ้าจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์ ผ่านพระสัญญาใหม่ของพระองค์ โลกได้เฝ้ารอคอย พระผู้ช่วยให้รอดที่พระเจ้าทรงสัญญานี้ไว้มาหลายพันปี และในที่สุด พระองค์ก็ทรงปรากฏแล้วในวันคริสต์มาสนี้ คือพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความบาปและความตาย คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสถิตอยู่กับเรา ในฤดูกาล Advent หรือที่รู้จักกันในชื่อ เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านี้ ขอให้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้จดจ่ออยู่ที่พระสัญญาแรกของพระเจ้า ที่ได้รับการเติมเต็มแล้วผ่านพระเยซู ให้เราได้ตระหนักว่า พระเจ้านั้นทรงสัตย์ซื่อ และพระคำของพระองค์นั้นเป็นจริงเสมอ และให้เราได้ใคร่ครวญความจริงที่ว่า พระองค์ทรงรักเรามาก จนส่งพระบุตรองค์เดียวผู้ทรงสมบูรณ์พร้อม เพื่อลงมาเกิดยังโลกที่เต็มไปด้วยความบาปนี้ เพื่อที่เราทั้งหลายจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบเจ็ด พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีเรื่องใดที่เป็นประสบการณ์ความรักของพระเจ้า ที่เราสัมผัสได้ในช่วงที่ผ่านมา เราคาดหวังประสบการณ์ใดกับพระเจ้าในเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาที่รัก เราขอบคุณที่การตอบสนองของพระองค์ต่อความบาปของเรานั้น ไม่ใช่การลงโทษพิพากษา แต่เป็นพระสัญญาแห่งความรักว่าจะทรงอยู่กับเราเสมอไป เราขอบคุณที่พระองค์ทรงเลือกเราไว้ ตั้งแต่ก่อนปฐมกาล และทรงส่งพระเยซูมาเพื่อเตรียมหนทางให้กับเรา เพื่อให้เราได้กลับคืนดี มีความสัมพันธ์กับพระองค์ ในช่วงเวลาที่เราเตรียมตัวเข้าสู่คริสต์มาสปีนี้ ขอพระองค์ทรงช่วยเรา ให้ได้เห็นและสัมผัสถึงแผนการแห่งความรักของพระองค์ ที่ทรงกระทำในชีวิตของเรา ให้เราได้มีประสบการณ์แห่งความชื่นชมยินดีในการประสูติของพระเยซู ผู้ทรงทำให้พระสัญญาของพระเจ้านั้นสำเร็จ และทรงพระชนอยู่กับเราเสมอ เราอธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน